สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชิมปลาหมึกอร่อยนะครับ อยู่หน้าตลาดโต้รุ่งหรือว่าหน้าสถานีรถไฟศรีสะเกษครับพี่น้องครับตั้งนี่ร้านนี้แหละครับ มาดูราคาสิ อันนี้30ตามราคาเลยมันมาครับเนี่ยอันนี้30แล้วอันนี้ก็20ตัวนี้10 บาทครับพี่น้องครับ10 บาท นี่ครับ อ่ะผมสั่งแล้วครับพี่น้องครับสั่งกำลังย่างอยู่เดี๋ยวสิซิม เดี๋ยวสิลองกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ เด้อว่ารสชาติมันสิเป็นจังไดครับพี่น้องนี่ละผมสั่งแล้วครับนี่พี่น้องเดี๋ยวคันสุกนี่ สิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งเลยครับเอาเกียมๆเด้อครับ เด้อ อันนี้ขายทุกมื้อบ่ครับเนี่ย
ขายทุกมื้อ
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่มีค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มจ้ะ
5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มเนาะตอนนี้ลูกชิ้นก็มีนะครับ พี่น้องครับลูกชิ้นก็มี
ลูกชิ้นหม้อไฟ
ลูกชิ้นหม้อไฟเลยเนาะลูกชิ้นไม้ละจักบาทครับเนี่ย
10 บาทจ้า
ลูกชิ้นไม้ละ10 บาทนะครับปลาหมึกผลกะมีทั้งผลเดียว ขันปลาหมึกสุกนะครับ ผมสิมาลอง กินปลาหมึกให้พี่น้องเบิ้งนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็รอปลาหมึกสุกเดี๋ยวสิกินลูกชิ้นให้พี่น้องเบิ้งก่อนว่าลูกชิ้นเป็นยังไงกินอันนี้ก่อนอันนี้สุกหรือยังครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
เต้าหู้ปลา
เต้าหู้ปลานะครับพี่น้องเดี๋ยวสิซี่มันตัวนี้นะครับวันรอปลาหมึกสุกเดี๋ยวมาไฟแกงมาไฟแกง เดี๋ยวสิกินให้พี่น้องว่ารสชาติมันสิเป็นยังไง โอ้น้ำจิ้มแซ่บครับพี่น้อง น้ำจิ้มมันก็สิออกหวานๆแบบกลมๆนะครับพี่น้องครับ
หมาล่าก็มี
น้ำจิ้มเขาท่าครับพี่น้องครับนี่ร้านเพิ่นอยู่ หน้าสถานีรถไฟศรีสะเกษด้วยครับพี่น้อง คันเห็นสถานีรถไฟศรีสะเกษก็คือเห็นร้านนะครับก็อยู่ตรงข้ามกันเลย เดี๋ยวมาดูปลาหมึก มีที่สุกบ้างหรือยังในนี้ ที่กินได้แล้ว
ยังครับ
ยังนะ โอเคเดี๋ยวค่อยกินครับเดี๋ยวนี่ปลาหมึกจะสุกแล้วนะครับพี่น้องใช้ก็ไม่ได้สุกเอามาเบิ่งดูนี่บ่ครับเอาจิ้มน้ำจิ้มให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวจะลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้างรสชาติเข้ากับน้ำจิ้มกลมกล่อมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ป้าเขาจิ้มน้ำจิ้มให้ดูเดี๋ยวเรา มาชิมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวใส่แว่นตาก่อน อันนี้จิ้มน้ำจิ้มแล้วเนาะครับเนี่ย
จ้ะอันนี้เปรี้ยว
คุณผู้ชมโอ้เปรียวๆเลยครับพี่น้องมาเบิ่งไฟอย่างแจงฮะนี่
มัดพี่อันนี้ได้ยัง
นี่น้ำจิ้มเป็นตาแสบนะครับพี่น้องครับมา น้ำจิ้มออกรสชาติ เปรี้ยวเผ็ดหวาน กลมกล่อม สุดยอดครับพี่น้องครับ
น้อย
สรุปว่ายอดเยี่ยมครับแซ่บครับ ป้าน้อยนะครับ ปลาหมึกย่างป้าน้อย น้ำจิ้ม เพิ่นว่าบ่แม่นรสเด็ดนะครับคุณผู้ชม โคตรเด็ด สองสูตรเพิ่นว่านะครับ อยู่หน้าสถานีรถไฟศรีสะเกษเด้อครับเด้อ ผู้ใดสิมากินก็เรียนเชิญครับ เอาไปนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ